ขายข้าวมันมะพร้าวค่ะ
นี่คือข้าวยำค่ะ เป็นข้าวยำเครื่องรวม
พอกำนันเขาบอกว่าจะมีตลาดพี่ก็บอกว่าเออพี่จะขายเคยเพราะให้อร่อยตี
เป็นแค่ของในตำบลละแมไง
เราซื้อท้องตลาดทั่วไปไม่มี
ตลาดแห่งนี้เกิดขึ้น จากกำลังหลักคือกำนันในบ้าน ใช้วัฒนธรรมในหมู่บ้านมาสื่อออกมาเป็นร้านแต่ละร้านนะครับ แต่ละซุ้มจะมีชื่อหมู่บ้าน และก็หมู่บ้านนั้น คัดของดีของเด่น ของแต่ละหมู่บ้านนะครับ เพื่อมาสู่ตลาดและผลิตภัณฑ์ที่ขายที่นี่ก็จะเป็นของในอำเภอละแมเท่านั้นครับ ที่นี่จะมีความร่มรื่นทำให้นักท่องเที่ยวมาแล้วรู้สึกว่ามีความร่มรื่น จะมีไม้เคี่ยมประมาณ 80% โดยตั้งชื่อให้ตลาดที่นี่ว่าเป็นตลาดตะเคี่ยมเนื่องจากมีไม้เคี่ยมมากนะครับ หมู่บ้านต้องงัดของเด็ดแต่ละหมู่บ้านเนี่ยออกมาโชว์ให้นักท่องเที่ยว ได้ชิมได้ลองกันครับ จะมีขนมมีร้านขนมจีน มีร้านข้าวแกงโอท็อปนะครับ ทุกวันอาทิตย์ 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น
ไปเที่ยวเมืองไทยกันเถอะดีกว่าเยอะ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 